สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ เราก็ได้พูดถึงไม้ในกลุ่มของอโกนิมาหรือเขียวหมื่นปีกันไปแล้ว วันนี้ก็จะมาพูดถึงไม้อีกกลุ่มหนึ่งที่มีการเลี้ยงการสะสมกันมาอย่างยาวนานเหมือนเหมือนกันเลย แล้วก็เป็นไม้ที่มีความคล้ายกันมากจนบางต้นบางชนิดแทบจะแยกจากกันไม่ออกว่าเขาเป็นอโกนิมาหรือเป็นไม้กลุ่มนี้กันแน่นะคะ ไม้กลุ่มนี้มีชื่อว่า Dieffenbachia Dieffenbachia เนี่ยเป็นสกุลที่ถ้าเป็นทางการเขาจะออกเสียงว่าไดเฟนแบเกียนะคะ เป็นการตั้งตามชื่อของโจเซฟ ไดเฟนแบเกีย อดีตหัวหน้าสวนพฤกษศาสตร์เวียนนา มีอยู่ในราวประมาณ ห้าสิบหก ชนิดกระจายพันธุ์ในอเมริกากลาง นั่นก็หมายถึงว่าไม้ตัวนี้ไม่ใช่เป็นไม้ที่อยู่ในเมืองไทยแต่ดั้งแต่เดิม ใครที่เจอไม้สกุล ไดเฟนแบเกีย หรือว่าดิเฟนบาเกียในภาษาที่เราออกเสียงกันเนี่ยนะคะ ก็ ถ้าเจอในป่าดั้งเดิมของไทยอ่ะก็ช่วยชี้เบาะแสแล้วก็ บรรยายลักษณะมาให้ฟังกันด้วยนะคะ ทีนี้คนไทยจะรู้จักไม้กลุ่ม Dieffenbachia เนี่ยในนามของกลุ่มสาวน้อยประแป้ง ซึ่งเป็นไม้พุ่มมีอายุหลายปีลำต้นเขาจะเป็นข้อปล้องลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นข้อเป็นปล้อง เมื่ออายุมากมักมีใบเฉพาะบริเวณใกล้ยอด เขาก็จะเริ่มทิ้งใบล่างก็เป็นธรรมดา แล้วก็จะมีใบ เฉพาะใกล้ตรงยอด ก็เป็นปกติของต้นไม้นะคะ ใบเวียนเรียงสลับรอบลำต้น ปลายใบแหลม มีลวดลายแตกต่างกันไป จุด ตายของไม้กลุ่ม Dieffenbachia อย่างหนึ่งก็คือทุกส่วนของต้นมีน้ำยางใสที่มีแคลเซียมออกซาเลต แคลเซียมออกซาเลตก็คือสารที่เป็นลักษณะเข็มเล่มเล็กๆแบบเดียวกับที่มีอยู่ในพืชสกุลบอนนะคะ ซึ่งทำให้คันมากแล้วก็เป็นพิษด้วย ซึ่งหากกิน สารตัวนี้เข้าไปอ่ะจะทำให้ลิ้นชาแข็งและพูดไม่ได้จึงมีชื่ออีกอย่างว่า Dumb Cane หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยแปลว่าไอ้ใบ้ นิยมนิยมปลูกเป็นว่านเพราะเชื่อว่าทำให้คงกระพันชาตรี มีเรื่องเล่ากันว่านักมวยและนักเลงจะนำลำต้นมาหั่นเป็นชิ้นห่อด้วยมะขามเปียก แล้วก็กลืนลงไปทำให้มีอาการชาตามผิวหนังแขนขาคอบวมลิ้นลิ้นคับปากพูดไม่ได้ หากโดนมีดฟันจะเกิดรอยช้ำเท่านั้น คือคนเมื่อก่อนน่ะเขาเล่นสายเหนียวสายคงกระพันเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเขาก็ยอมที่จะกินหรือจะเสี่ยงทำอะไรเพื่อให้แบบตีไม่เจ็บตีไม่แตกกันแบบเนี้ยค่ะ คือคือสายคงกระพันน่ะจะเป็นที่นิยมมากในเมื่อก่อน แล้วก็ไม้ตัวเนี้ยก็เลยอยู่คู่กับ นักเลง หรือว่า ในสายบู๊ของเมื่อก่อนเขา สำหรับประโยชน์ด้านไม้ประดับสามารถเติบโตได้ดี ทั้งปลูกประดับสวนและในบ้านชอบแสงรำไรทนร่มได้ดี สามารถอยู่ในที่แสงน้อยได้ โดยไม่มีปัญหามากนัก ในอดีตเคยได้รับความนิยมอย่างมาก ปัจจุบันเหลืออยู่ในตลาดไม้ประดับเพียงไม่กี่สายพันธุ์ คือเห็นหน้าตาของเขาเหมือนถึกๆนะคะ เพราะว่าไม่รดน้ำเป็นเดือนๆก็ไม่ตายนะ อันนี้ดูขนาดต้นใหญ่ขนาดเนี้ย ดูถุงดูดินเขาสิ กินดินอยู่แค่เนี้ย ก็ยังเติบโตนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นไม้ที่ทนถึก แต่อยากจะบอกว่าไม่สู้แดดเลยนะคะ ต้นนี้ถ้าปลูกกลางแดดนี่คือเรียบร้อย แต่ว่าทนร่ม คือร่มจัดได้ ไม่โดนแสงได้ อดน้ำได้นะคะ เพราะนั้นเขาก็จะทนไปในอีกรูปแบบหนึ่ง แล้วก็ขออนุญาตแนะนำหนังสือดีๆนะคะ ที่เราว่าน่าซื้อมาเก็บนะคะ ใครยังไม่มีแนะนำเลย หนังสือไม้ใบนะคะ ที่เขียนโดยคุณภวพล สุพนันทนานนท์ จากสำนักพิมพ์บ้านและสวน เล่มนี้พิมพ์ครั้งที่ห้าแล้วนะ เราว่าเขาแยกกรุ๊ปไม้ได้โอเค เพียงแต่ถ้าส่วนขาดก็อาจจะขาด ไม้เก่าๆที่ในนามว่าน แต่ว่าเราจะใช้อ้างอิงสำหรับไม้ที่เราต้องการความเป็นสากลนะคะ บางทีเราก็อยากดูว่าเออมันถ้าตามแหล่งอื่นๆทั่วโลกอ่ะ เขาจัดกรุ๊ปไม้กันยังไง แล้วเขาก็แบบ เรียกว่าอะไรบ้าง เพราะว่าจริงๆถ้าเราได้ชื่อสามัญได้สกุลได้อะไรของเขาอ่ะ เราก็สามารถที่จะแตกย่อยความการค้นคว้าให้ได้กว้างขวางขึ้น เพราะว่าไม้บางตัวมันก็ไม่ได้มีในเฉพาะประเทศไทยเนาะ แล้วเราก็จะได้เทียบเคียงกัน ไม่ว่าจะเป็นสรรพคุณลักษณะวิธีการปลูกหรืออะไรต่างๆอ่ะ จริงๆเราก็ต้องรู้เขารู้เราพอสมควร นอกจากรู้ว่าเรามีไม้อะไรแล้วก็รู้ว่าคนอื่นมีไม้อะไรแล้วเขาเรียกกันว่าอะไรบ้าง เล่มนี้แนะนำเลยนะคะ ราคาไม่แพงถ้าเทียบกับคุณภาพ ก็วันนี้เราก็เลยเอามาใช้อ้างอิง ซึ่ง ก็ทำให้ตาสว่างหลายเรื่องเลย โดยเฉพาะคำว่าไอ้ใบ้เนี่ย เราได้ยินในหนังสือว่านมานานแล้ว แต่เราไม่รู้ความหมายจริงๆว่ามันหมายถึงอะไรเนาะ สุดท้ายก็คือการกิน คือคนโบราณกินไม้ประเภทนี้ไป แล้วก็ทำให้เกิดอาการ ลิ้นแข็ง ลิ้นคับปาก คอบวม พูดไม่ได้ เลยกลายเป็นชื่อที่มาของชื่อไอ้ใบ้ แล้วก็มันเป็นทางการเขาก็เรียกกันว่า Dumb Cane ด้วย นะคะ ก็เออ น่าแปลกอะ ทำไมคนถึงยอมทรมานตัวเองขนาดนั้น แต่อาจจะเป็นเพราะเป็นเพราะไม่มีทางเลือก เพราะเมื่อก่อนการเกิดศึกสงครามอะ มันเลือกไม่ได้เนาะ แต่ว่าคนก็ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากตายเนาะ หรือถึงแม้ตายก็ไม่อยากเจ็บทรมาน เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องเล่นสายคงกระพัน สายบู๊ สายอะไรที่มันก็โอ้ทรมานสังขารพอสมควรเนาะ อ่ะ ในหนังสือเล่มนี้พูดถึงต้นอะไรบ้าง เขาพูดถึงตัวแรกเลยนะคะ ซึ่งเราเคยถ่ายคลิปไว้ในนามของ เมดอยีหรือนางพญาหงสาวดี ซึ่งถือเป็นไม้อาถรรพ์ ที่นำเข้ามาจากประเทศพม่าแล้วเอามาเลี้ยงเป็นไม้มงคลของบ้านเรา ซึ่งถ้าเป็นเราเนาะ ไม้ตัวเนี้ย ถ้าลองค้นดูข้อมูลแล้วอะ เขาอะเทียบเท่าประมาณกับนางตะเคียนหรือกล้วยตานีบ้านเราอะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดจะปลูกจะเลี้ยงไม้ต้นนี้ก็พิจารณาก่อน เดี๋ยวเราจะแนบกลุ่ม เอ่อที่เราได้พูดถึง Dieffenbachia ทั้งหมดเอาไว้ให้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ใครอยากเข้าไปดูว่านต้นอะไรชื่ออะไร ที่เราเคยพูดถึงไว้ก็สามารถคลิกด้านบนนะคะ เราจะ รวบรวมกลุ่มของอันนี้เอาไว้ให้อยู่ในหมวดเดียวกันจะได้ค้นหาได้ง่ายขึ้น อันนี้คือว่านางพญาหงสาวดีเนาะ ก็จำเป็นต้องดูรูปแหละ เพราะยังไงเราก็ไม่ปลูกต้นนี้แน่ๆ ว่านางพญาหงสาวดีหรือเมดอยีซึ่งเป็นภาษาพม่า ชื่อเขาบอกชัดเจนเลยนะคะว่าหมายถึงนางพญาผีดิบหรือแม่มด ซึ่งเชื่อกันว่าถ้าใครปลูกเลี้ยงแล้วได้ยินเสียงโหยหวนจะมีเคราะห์ แต่ปัจจุบัน Dieffenbachia ชนิดนี้หาดูได้ยากในตลาดไม้ประดับ แต่ตอนหลังเขาเอามาเล่นเป็น ว่านนางพญาหงสาวดีด่างนะ เราก็ดูดูลักษณะไว้เพราะว่าไม้กลุ่มนี้ก็มีความใกล้เคียงกันของลักษณะหน้าตาเยอะมาก แต่ว่า บางคนก็บอกว่าถ้าออกดอกแล้วมีกลิ่นเหม็นเหมือนซากศพ อันนั้นคือโดนแน่นะคะ ให้รีบทำลายหรือเอาไปให้พ้นจากบ้าน แต่ถ้าดอกไม่เหม็นก็แสดงว่ายังไม่มีอะไรมาเข้ามั้ง เนาะ อ่ะก็ว่ากันไป นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใครจะเล่นต้นนี้ก็ต้องจิตแข็งๆหน่อยละกัน แต่ถ้าจิตไม่อ่อนหรือไม่รู้ตัวเองจะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเมื่อไหร่ก็ เลี่ยงนิดนึงก็จะเป็นการดีเนาะ อันนี้นานาจิตตังเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณ ทีนี้ เขาพูดถึงตัวไหนบ้าง เขาก็พูดถึง Dieffenbachia หลายตัวนะคะ ตัวที่น่าสนใจก็คือต้นนี้ที่เราเคยถ่ายคลิปไว้ว่าสำนักสักยันต์สักยันต์บางที่จะเรียกต้นนี้ว่าพญาเสือโคร่ง ดูซิว่าชื่อกลางเขาเรียกว่าอะไรบ้าง ต้นนี้คือ Tropic Snow ขุนเมงลายแล้วก็สาวน้อยประแป้ง อันนี้เป็นชื่อกลางที่ใช้เรียกกัน คือสาวน้อยประแป้งเป็นชื่อที่เรียกรวมนะคะ ถ้าเราไม่รู้จักชื่อเราจะเรียกรวมไปเลยว่าสาวน้อยประแป้ง ก็ไม่ก็ไม่ถือว่าผิดหรอก เพราะว่ามันเรียกรวมเป็นสาวน้อยประแป้งได้ทั้งหมดนั่นแหละ แล้วก็ มีต้นไหนอีก Dieffenbachia ว่านพญาช้างเผือกหรือไอ้ใบ้ หน้าตาของเขาจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าตอนที่เราทำเรื่องว่านพญาช้างเผือกเราจะถูกติงว่าสีขาวของต้นที่เราทำในคลิปอ่ะ เนี่ยที่เขาเป็นใบจุดขาวแบบเนี้ยมีเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นมันไม่ควรจะเป็นว่านพญาช้างเผือก มันควรจะเป็นอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพูดถึงในหนังสือว่านเล่มอื่นๆนะคะ อันนี้ในเล่มนี้เขาพูดถึงว่านพญาช้างเผือกหรือไอ้ใบเนี่ย สีขาวที่อยู่ในใบจะประมาณนี้คือจะต้องน้อยมาก แล้วก็ก้านจะออกเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ ก็คือก้านเป็นสีขาวนั่นแหละ แต่ว่าอาจจะมาฟันธงที่ใบ แต่อยากจะบอกว่ามันเป็นการตั้งชื่อในช่วงหลังๆนะคะ เพราะว่าถ้าค้นดูในตำราว่านเก่าว่านพญาช้างเผือกไม่ปรากฏในตำราว่านโบราณนะ มาเริ่มปรากฏในตำราว่านยุคกลาง เพราะฉะนั้นเรียกผิดเรื่องถูก ก็อภัยกันแล้วกันเนาะ เพราะมันเป็นการเพิ่งที่จะมาจัดกรุ๊ปการตั้งชื่อในระยะหลังนี่เอง แล้วก็อีกตัวหนึ่งของ Dieffenbachia ที่ดังมากๆก็คงไม่พ้นต้นนี้ค่ะ เศรษฐีวินสัน ซึ่งเราก็ไม่มีตัวอย่างของจริงเหมือนกัน เพราะว่าเศรษฐีวินสันน่ะ เป็นลูกที่เกิดจากนางพญาหงสาวดี ซึ่งเราไม่เก็บแม่เราก็คงไม่คิดว่าเราจะเก็บลูกอยู่แล้ว ซึ่งระยะหนึ่งเขาก็ดังมากในการที่น่าจะให้โชคลาภอะแล้วคนก็ปลูกกันเยอะมากเนาะ แต่สองต้นนี้คือเราไม่เก็บแน่นอน คือใครจะเลี้ยงก็ไม่ว่ากัน เพราะว่าเราจิตไม่แข็งพอ <laughs> แต่คนที่เขาเลี้ยงแล้วเขา work ก็มีเยอะแยะค่ะ ที่ให้โชคอะเราก็เห็นกับตามาแล้วว่าเออเขาก็มีโชคดีจริงๆ แต่ว่าสำหรับเราเราว่ามันเป็นดาบสองคมเนาะ เลี้ยงดีก็ดีไป อันนี้ใครมีประสบการณ์ก็ว่ากันไปเนาะ ใครจะเลี้ยงก็ไม่ว่ากัน ทีนี้ในกลุ่มของที่เราเคยพูดเอาไว้ว่าเป็นนางพญาเสือโคร่ง ต้นนี้ที่ปรากฏอยู่ในหนังสือตำราว่านกลาง ก็เขาถ้าในตำราเล่มนี้เขาจะถือเป็น Dieffenbachia ลูกผสมนะคะ ซึ่งเราก็มีสองต้น ต้นนี้เราชอบ ก็คือเทพนิมิตที่เคยพูดเอาไว้แล้วเหมือนกัน เป็นเทพนิมิตด่าง สวยดีเราชอบ แล้วก็ตกลงพญาเสือโคร่งว่านพญาเสือโคร่งของเราก็ถูกจัดกรุ๊ปในหมวดของลูกผสม Dieffenbachia แล้วก็อันนี้ให้ดูในรูปนิดนึงเนาะที่เขาพูดถึง Dieffenbachia ที่เป็นสาวน้อยประแป้งน่าจะเป็นตัวดั้งเดิมต้นทางเลย เขาเรียกว่า Dieffenbachia สาวน้อยประแป้งช้างเอราวัณ ต้นนี้เราว่าหลายบ้านมีน่าจะเลี้ยงมาตั้งแต่รุ่นเก่าแก่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย อันนี้เราจะเจอบ่อยที่สุดนะคะ ก็เอาเป็นว่าชื่อทางการของเขาก็คือสาวน้อยประแป้งช้างเอราวัณ ส่วนใครที่อยาก ดูรายละเอียดว่าเขาพูดถึง Dieffenbachia ต้นไหนอย่างไรบ้าง แล้วก็มีพืชสกุลเอลอยหรือว่า Araceae เยอะแยะมากมายก็อุดหนุนเขาหน่อยเนาะ ไม่รู้ว่าหมดหรือยังแต่เราซื้อ จากร้านในอินก็ยังมีอยู่นะคะ สั่งทางออนไลน์ก็ได้ง่ายๆ เขาส่งให้อย่างรวดเร็วมาก ก็จะได้ทำให้เราสามารถจัดกรุ๊ปไม้คร่าวๆ แล้วเราก็จะได้เอาข้อมูลไปค้นคว้าต่อ นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูจากหนังสือว่านกันบ้าง เรามาดูที่หนังสือว่านเล่มแรกที่เราใช้อ้างอิงตลอดนะคะ แล้วก็ถูกกันแน่กันแหน่ว่าเอาหนังสือเล่มเดียวมาอ้างอยู่ได้ ก็ต้องขออภัยจริงๆสำหรับคนที่ไม่สบอารมณ์เนาะ ก็อย่างที่เราบอกเอาไว้หลายๆคลิปแล้วว่าหนังสือว่านเล่มนี้ถึงเป็นเล่มเดียวก็จริง แต่ว่า รวมตำราว่านเก่าว่านโบราณเอาไว้ประมาณแปดเล่มนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ เลยเลือกที่จะเอามาใช้อ้างอิงอยู่บ่อยๆ ก็บอกก่อนว่าหลังจากที่เราถูกท้วงติงว่าต้นเนี้ยไม่ใช่ว่านพญาช้างเผือก ก็ทำให้เราพยายามค้นคว้าว่าแล้วว่านพญาช้างเผือกต้นจริงๆหน้าตาเป็นยังไง ถูกบรรยายลักษณะเอาไว้ในหนังสือว่านยังไง ก็ปรากฏว่า ไม่มีในหนังสือตำราว่านโบราณนะคะ ชื่อว่านพญาช้างเผือกไม่ปรากฏว่าพบ แต่พบต้นนี้ ซึ่งจริงๆตาเชยก็บอกว่า มันเป็นต้นเดียวกับต้นนี้ คือสมัยก่อนจะเรียกต้นนี้ว่าเจ้าน้อยมหาพรหมหรือว่านพญาค่างนะคะ แต่คำบรรยายอ่ะอาจจะ ไม่ตรงซะทั้งหมด คำบรรยายของลักษณะนะคะ เขาบอกว่าใบเหมือนใบพายก้านเขียวใบเขียว หัวกลมดอกเป็นพุ่มใหญ่สีแดงสวยงามมาก ต้นมีจุดๆลายสีน้ำตาล ซึ่งฟังดูแล้วมันก็ดูไม่ ไม่คล้ายเลย แต่พอมาดูเรื่องส่วนของประโยชน์จะเห็นว่า ใกล้เคียงหรือตรงกันมากกับหนังสือที่เอามาใช้ในปัจจุบันเล่มก่อนหน้านี้นะคะ ประโยชน์ใช้ในทางคงกระพันชาตรี ว่านนี้เป็นว่านสกุลเดียวกับว่านหมื่นปีหรือไอใบ คือแสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขายังรวมอะโล อะโกนิมากับ Dieffenbachia ไว้ด้วยกัน เพราะว่าว่านหมื่นปีหรือเขียวหมื่นปีอ่ะมันเป็นอะโกนิมา ส่วนไอ้ใบเนี่ย เป็น Dieffenbachia เพราะว่าสองกลุ่มเนี่ยจะมีความคล้ายกันมาก หรือจะเป็นไปได้ว่าเมื่อก่อนจะเรียก Dieffenbachia ว่าไอ้ใบ เอ้เรียกว่าหมื่นปี ว่านหมื่นปี ก็เป็นไปได้นะคะ ซึ่งยางของหัวว่านหมื่นปีนั้นมีฤทธิ์ถูกลิ้นเข้าไปจะทำให้ลิ้นแข็งพูดไม่เป็นเสียงเป็นภาษา นอกจากอ้ออ้อแอ้แอ้กลายเป็นใบ้ ฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยเพราะเป็นพืชพันธุ์เดียวกัน จึงควรหั่นหัวว่านนี้เป็นชิ้นพอดีคำ แล้วเอาส้มมะขามเปียก แผ่ออกหุ้มห่อว่านที่หั่นนี้ไว้ให้มิด เก็บไว้สำหรับกิน เมื่อเวลาจะใช้เป็นคงกระพันชาตรี โดยเอาใส่ลงในลำคอแล้วกลืนลงไปในท้องเลยทีเดียว เหมือนกลืนยาลูกกลอนจึงจะปลอดภัย ไม่ใช่ว่าห้ามไม่ให้กินนะจ๊ะ อธิบายวิธีให้กินว่ากินยังไงมันถึงจะไม่ ไม่ลิ้นแข็ง ก็คือเขาบอกว่ายางของต้นเนี่ย พอถูกลิ้นแล้วจะทำให้ลิ้นแข็ง ก็คือลิ้นบวมอ่ะ อ้ออ้อแอแอกลายเป็นใบ้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้ลิ้นแข็งเขาก็ใช้วิธีห่อส้มมะขามแล้วก็กลืนจ้า คือให้ลงคอโดยไม่สัมผัสลิ้น เอาซิใจเอาขนาดไหน คือเมื่อก่อนมันจำเป็นจริงๆนะคะ ถ้าใครลองอ่านเรื่องราวของนักเลงโบราณ หรือแม้กระทั่งเสือโบราณน่ะ ในเวลาที่เขาเข้าตาจนที่จะต้องปะทะ หรืออะไรเงี้ย เขาจะต้องพกพวกนี้เตรียมพร้อมเอาไว้เลยนะคะ เพื่อที่แบบให้เป็นคงกระพันชาตรี เพราะส่วนใหญ่ว่านน่ะถึงแม้จะเป็นคงกระพันชาตรี ส่วนใหญ่ก็เป็นแค่ชั่วเบา แค่ชั่วเบาในความหมายก็คือ ถ้าเยี่ยวออก ขอท่านขออนุญาตนะคะ ถ้าถ่ายปัสสาวะออก หรือว่า พอถ่ายเบาออกไปแล้วเนี่ย คือปัสสาวะไปแล้วเนี่ย ก็จะหายเหนียว คือหายความเหนียว หมดฤทธิ์ของว่านไป เพราะฉะนั้นมักจะมีคำกำกับว่าคงกระพันแค่ชั่วเบา ก็คือแค่ชั่วหนึ่งปัสสาวะทิ้งน่ะ กั้นปัสสาวะได้นานแค่ไหนก็ยังมีฤทธิ์อยู่ พอปัสสาวะทิ้งก็คือจบเลย การปลูกใช้ดินบริสุทธิ์สะอาดกลางแจ้งที่ไม่มีมูลสัตว์ชนิดใดเจือปน ถ้าจะเอาพวกกระเบื้องกระถางดินหรืออิฐเผาไฟและทุบให้แตกละเอียด เอามาเป็นดินสำหรับปลูกบ้านนี้ก็ได้ น้ำที่รดใช้นะโมพุทธยะสามจบ แต่นั่นก็แปลว่าถ้าในหนังสือเล่มนี้ซึ่งเป็นต้นทางของ ว่านกลุ่มนี้ทั้งหมดคือดิเฟนบาเกียน่ะ เขาจะเรียกว่าว่านหมื่นปี ว่านไอ้ใบ้ เจ้าน้อยมหาพรหมหรือว่านพญาค่าง แต่จะสรุปที่ต้นเขียว ก้านเขียว ใบเขียว ใบเหมือนใบพาย แต่ใครเคยเห็นดอกไม้ต้นนี้มั่งอ่ะ เขาบอกว่าดอกเป็นพุ่มใหญ่สีแดงสวยงามมาก ต้นมีจุดๆลายสีน้ำตาล ก็ไปสังเกตดูเอากันว่ามันจะเข้าเกณฑ์กี่กี่อย่างนะคะ แต่ก็สรุปได้ว่าเป็นว่านกลุ่มดิเฟนบาเกียแน่นอนในความหมายที่เขาพูดถึง ว่านเจ้าน้อยมหาพรหมหรือว่านพญาค่างหรือว่านหมื่นปีหรือไอ้ใบนะคะ แต่ในนี้เขียนผิดเป็นอ้อยใบ จริงๆแล้วก็คือไอ้ใบนั่นแหละ อ่ะ มาดูตำรายุคกลางอีกเล่มหนึ่ง ค่ะ เรามาดูที่ตำราว่านร้อยร้อยแปดว่านมหัศจรรย์ก่อนนะคะ อันนี้ไม่ได้ระบุ ลำดับเล่มก็น่าจะเป็นเล่มที่หนึ่ง ได้พูดถึง กลุ่ม ดิเฟนบาเกียเอาไว้ตัวหนึ่งก็คือ ว่านพญาช้างเผือก นะคะ โดยระบุ รูปว่าเป็นต้นนี้ อันนี้แหละที่เราเคยถ่ายคลิปไปแล้วมีคนทักท้วงเข้ามาว่า จริงๆแล้วเขาจะต้องมีจุดขาวที่น้อยกว่านี้นะคะ ก็ขอน้อมรับ ทุกคำแนะนำนะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกว่ามันไม่ปรากฏอยู่ในว่านโบราณ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะ ยังมีความสับสนกันเรื่องของชื่อบ้าง แต่เราก็ไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆ มันก็มีตำราอ้างอิงอยู่ นะคะ คือในตำราเล่มนี้ระบุว่า ว่านพญาช้างเผือก ลักษณะใบคล้ายใบกล้วย แต่ปลายใบแหลมกว่า สีของใบเขียวเข้มที่หน้าใบมีจุดขาวเป็นประอยู่ทั่วไป คือเขาก็บรรยายไว้แค่นี้ อันนี้โดนแมงกิน ลักษณะลำต้นและก้านใบมีสีขาวสะอาดตา ต้นเป็นหน่อขึ้นจากพื้นดินช่วงก้านใบยาว ดอกออกเป็นงวงคล้ายกับบ้านว่านเสน่ห์จันทร์ แต่ใบมีพี่เลี้ยงใหญ่กว่าออกดอกคราวละหลายๆดอก นะคะ เราก็คือฟังจากคำบรรยายแล้วก็ไปดูอ่านจากคำบรรยายแล้วก็ดูจากรูปภาพประกอบของตำราเล่มนี้ เราก็เลยระบุว่าเป็นว่านพญาช้างเผือกตามนั้นนะคะ ประโยชน์ปลูกไว้กับบ้านกันสัตว์มีพิษเขี้ยวงาได้ทุกชนิดกล่าวกันว่าสามารถเอาต้นไปตำพอกแผลอันเกิดจากหมาบ้ากัดพิษงูกัด มีไว้ป้องกันมีมีมีไว้กับบ้านป้องกันภูตผีปีศาจมิให้มากล้ำกลาย กินเข้าไปจะทำให้เกิดความอยู่ยงคงกระพันอีกด้วย ควรมีไว้ทุกบ้าน เพราะยังมีประโยชน์ทางยาอีกด้วย กินแก้เจ็บเอวเมื่อยหลังแก้ช้ำในนิยมตำให้ละเอียด แล้วคั้นน้ำผสมกับเหล้าดื่มสดๆ ถือกันว่าดีนักแก้อาเจียนเป็นโลหิต แก้เลือดตกทางทวารหนักทวารเบาได้ฉับพลัน แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะคะ ว่ากลุ่มดิเฟนบาเกียเนี่ยเขาจะมีสารพิษอยู่ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของการเอามาใช้เป็นยาโดยเฉพาะยากินเนี่ยละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะ ให้ศึกษาเพิ่มเติมเอาเนาะ แต่คือตำราเล่มนี้ระบุไว้อย่างนี้ แล้วก็ระบุไว้ว่า ถ้าว่านออกดอกให้หาผ้าขาวมาผูกรอบๆกระถาง จะมีโชคมีลาภภายในสามวันเจ็ดวันมิต้องสงสัยแล อันนี้เป็นเคล็ดลับนะ สำหรับหนังสือเล่มนี้ อ่ะ มาดูอีกเล่มหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตำราว่านร้อยแปดเล่มสาม ซึ่งผู้เขียนจะเป็นคนละคนกันนะคะ คือสามเล่มก็จะเป็นสามผู้เขียนอย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังไปแล้ว เขาจะเรียกว่านที่มีความขาวน้อยหรือแทบจะไม่มีความขาวเลยเนี่ย แต่ต้นเนี่ยขาวเกลี้ยงแบบเนี้ย ว่าพญาปัจเสวตหรือพญาปัจจะเสวต ปัญปัญจเสวต ว่านปัญจเสวตหรือพญาปัญจเสวตคำว่าพระยาเนี่ยก็ยังมีความหมายนะคะ ถ้าพญาเขียนแบบเนี้ยแปลว่าพญาแบบยศศักดิ์ แต่ถ้าพญาแบบพอพานยอหญิงสระอา อย่างพญาว่านเนี่ย หมายถึงลำดับชั้นพญาว่านก็คือลำดับชั้นของว่านที่สูงที่สุด แต่ถ้าเป็นพญาแบบเนี้ยคือยศถาบรรดาศักดิ์นะคะ เพราะนั้นการเขียนก็จะไม่เหมือนกัน ปัญจะคือห้าเสวตคือเผือก ก็จะใช้เรียกอย่างพญาเสวตที่เป็นช้างทรงเนี่ย ก็คือช้างเผือกนะคะที่ที่ ถือเป็นช้างทรงของพระมหากษัตริย์เนี่ย อันนี้ก็เช่นเดียวกัน อันนี้รูปต้นที่เขาถ่ายมาจะเป็นแบบนี้ ถ้าดูจากต้นนี้คือ น่าจะเกือบไม่มีจุดเลยเนาะเนี่ยมีจุดอยู่นิดๆแต่ว่าต้นจะขาวเผือก เขาบอกว่าลักษณะคล้ายว่านพญาช้างเผือก ถ้าเราพิจารณาดูตามศัพท์ของสองคำนี้คือปัญจะเบญจะหมายถึงห้า เสวตคือช้างแต่จริงเสวตถ้าค้นความหมายตามประธานานุกรมคือ ขาวนะคะ ลักษณะของว่านพญาช้างเผือกหรือพญา คือเขาเขียนสองอย่าง พญาช้างเผือกหรือพญาช้างเผือก ลำต้นเป็นหน่อขึ้นมามีกาบใบเป็นชั้นๆสีขาวจากต้นตลอดก้านมีลายขาวป้ายกระจายไปทั่วพื้นพื้นใบ คือเขาก็บอกแค่ว่ามีลายขาวกระจายทั่วพื้นใบอ่ะเนาะแต่เราก็ยอมรับน้อมรับนะคะในคนที่ติงว่าพญาช้างเผือก ไม่ใช่ต้นนี้ นะคะ เพราะว่าพวก Dieffenbachia ที่เขาเล่นกันโดยตรงอ่ะเขาก็มีความเก่ง คือเขาเขาชำนาญโดยเฉพาะอ่ะว่างั้นเถอะ กระดูกและเส้นมีสีขาวแต่ปัญ ปัญจเสวตถือกันว่าเป็นต้นตระกูลของว่านพญาช้างเผือกนั้นมีส่วนที่แตกต่างกับว่านพญาช้างเผือกคือมีจุดขาวบนพื้นใบน้อยกว่านี่ไง แต่เขาถือเป็นลำดับที่สูงขึ้นกว่าพญาช้างเผือกคือเป็นปัญจ เสวตเลย นะคะ มีจุดขาวบนพื้นใบน้อยกว่าโคนก้านสีขาวกว่ากีบหรือกาบขาวกว่าก้านขาวกว่ากระดูกและเส้นขาวน้อยกว่าพญาช้างเผือก ผู้เฒ่าผู้แก่จึงกล่าวว่าเป็นคนละต้นกันนะคะ อันนี้ก็ ฝากให้ไปพิจารณากันเอาเองเนาะแต่ถ้าเป็นเราเราก็เรียกรวมๆไปนั่นแหละเพราะว่าเรายังแยกไม่ออกจริง คุณประโยชน์เหนือกว่าพญาช้างเผือกคุ้มครองป้องกันภูตผีปีศาจเพิ่มบารมีแก่ผู้ที่ปลูกไว้กับบ้านเรือนเป็นสิริมงคลและแก้พิษร้ายจากอสรพิษได้ด้วยแต่เราเคยได้ยินนะคะที่เขาบอกว่าก้านมันจะต้องขาวปลอดกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เอาเป็นว่าถ้าจุดขาวบนพื้นมีน้อย ก้านขาวมาก ก้านขวาขาวกว่า โคนก้านสีขาวกว่าเนี่ย ก็ถือว่าเป็นชั้นของพญาของพญาไปเลยเนาะเป็นพญาปัญจเสวต ถ้าใครมีลักษณะที่เหนือไปกว่านี้คือจุดขาวที่ใบน้อยแต่จุดขาวที่แต่ความขาวของก้านเนี่ยขาวหนักกว่านี้ ก็ถือว่าเป็นชั้นที่สูงไปกว่านี้นะคะเอาตามนี้แล้วกันเนาะ ก็เปิดเป็นปลายเปิดกว้างๆเพื่อให้ใครที่มีต้นที่แตกต่างแต่มีลักษณะเข้ากับตำราก็จัดชั้นของว่านเอาเองอ่ะเรามาดูรูปอีกสักทีหนึ่ง อันนี้ที่เขาบรรยายไว้ก็คือประมาณนี้ นะคะ ทั้งหมดก็คือเพื่อคุ้มครองป้องกันภูตผีปีศาจเพิ่มบารมีแก่ผู้ปลูกเป็นสิริมงคลและแก้พิษร้ายจากอสรพิษต่างๆนะ วันนี้ก็ อ่ะเดี๋ยวเรามาแถมท้ายนิดนึงว่าจะจบเลยก็แถมอีกสักหน่อย ก็คือต้นพญาเสือโคร่งหรือปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่เป็นวัก Dieffenbachia อีกชนิดหนึ่งนะคะต้นเนี้ยมีความสวยแล้วก็มีความสง่าของเขามาก ได้ได้ ได้เคยพูดถึงไปแล้วและในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า ใบคล้ายใบว่านสาวน้อยปะแป้งหรือเรียกอีกชื่อว่าว่านเจ้าน้อยมหาพรหมคือสาวน้อยปะแป้งเนี่ยคือชื่อเจ้าน้อยมหาพรหมนะคะแต่ใหญ่กว่าและอวบกว่า สีเขียวจัดสลับเทาคล้ายลายเสือมีกลิ่นสาบเล็กน้อยอันนี้ไม่ไม่ confirm นะกลิ่นสาบเล็กน้อยจะเป็นยังไง กล่าวกันว่าว่านนี้เดิมชื่อเจ้าน้อยมหาพรหมแล้วแปลงมาเป็นปู่สมเฝ้าทรัพย์ก่อนที่จะมาเป็นว่านเสือโคร่งคือเขาเขาเปลี่ยนมาหลายชื่อแล้ว ที่ว่าแปลงนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเรียกเปลี่ยนกันไป แต่หากเปลี่ยนแปลงธรรมชาติของดินฟ้าอากาศอ๋อต้นทางเป็น เจ้าน้อยมหาพรหมแล้วก็เริ่มกลายมาเป็นปู่สมเฝ้าทรัพย์แล้วก็เป็นพญาเสือโคร่งเขาบอกว่าใครที่กินหัวว่านนี้เข้าไปจะมีพละกำลังแข็งแรงทำงานมิ รู้จักเหนื่อยมิรู้แก่ใช้ทั้งทางคงกระพันชาตรีหอกดาบมีระคายผิวแต่ว่านี้ถ้ากินเข้าไปแล้วคันมาก ก่อนจะกินให้ภาวนาด้วยคาถาพุทธพุทเทหิ เตเชหิธัมมะ ธัมเมหิเตเชหิอิติปิโสภควานโมนะมหังสุภะทลังสวาหะตั้งจิตให้เกิดสมาธิให้ได้ร้อยแปดคาบ จึงจะเกิดผลดังประสงค์ วิธีปลูกนะคะ รดน้ำเสกด้วยอิติปิโสภควาถึงภควาติดีนักแล อ่ะก็ขอจบเรื่องว่านในกลุ่มของ Dieffenbachia แต่เพียงเท่านี้นะคะใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะใครอยากบ่นบ่นเบาๆนะเพราะว่าเจ้าของคลิปขี้ใจน้อยเนาะอย่าบ่นแรงเกินไปไม่งั้น <laughs> ก็ขออนุญาตซ่อนจากช่องไปเลยนะคะเพราะว่า ถ้าใครไม่ชอบก็ควรที่จะไม่ดูดีกว่ามาดูแล้วต้องมาเสียอารมณ์กันทั้งสองฝ่ายเนาะแต่ถ้าใครชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการที่จะ ทำคลิปต่อๆไปแล้วเรา จะพยายามจัดกรุ๊ปว่านไม้มงคลทุกชนิดเพื่อที่จะทำให้มันง่ายเข้าในการที่จะ ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะเพราะเราคิดว่าถ้าเรารู้กรุ๊ปของว่านว่ากลุ่มไหนอ่ะเขาเป็นว่านสกุลอะไรเนี่ยเป็นไม้สกุลอะไรอ่ะพอจัดกรุ๊ปเข้าแล้วมันง่ายเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสรรพคุณหรือว่า ลักษณะอะไรของเขาอ่ะมันจะมีความคล้ายกันเป็นกรุ๊ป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 ไปนะคะก็จะเพิ่มจุดสังเกตในการที่จะสังเกตว่านและไม้มงคลต่างๆให้ชัดเจนยิ่งขึ้นวันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอจบเรื่องของ ต้นไม้กลุ่มดิเฟนบาเกียและว่านมงคลกลุ่มดิเฟนบาเกียแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ